สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเฉลยแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสอง ที่ค้างไว้คราวที่แล้วกันนะคะ แบบฝึกหัด หนึ่งจุดสอง หน้า ยี่สิบเจ็ด เป็นการหาคำตอบของสมการโดยวิธีลองแทนค่าตัวแปรนะคะ ยังไม่ได้ใช้สมบัติของการเท่ากันมาแก้สมการ คราวที่แล้วเราทำกันไป หก ข้อนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาเฉลยข้อ เจ็ด ถึงข้อ สิบสอง ค่ะ ไปดูกันเลย ข้อที่ เจ็ด ค่ะ สอง วาย ส่วนด้วย สาม มีค่าเท่ากับ ลบสอง นะคะ ข้อนี้ลองแทนค่าดู ตรงนี้นักเรียนจะเห็นว่าเป็นลบสอง ซึ่งเป็นจำนวนเต็ม แปลว่าตัวเลขที่เอามาใส่ตรงนี้ควรจะเป็นตัวเลขที่สามารถเอา สาม เนี่ยไปตัดได้นะคะ เพราะว่าสมมุตินะ สมมุติเราใส่เลข หนึ่ง เข้าไป กลายเป็น สอง คูณให้ y เป็น หนึ่ง เนาะ แล้วก็ส่วนด้วย สาม สอง คูณ หนึ่ง ได้ สอง ก็ได้ สอง ส่วน สาม เห็นไหมคะ ไม่ได้ลบสอง ทำยังไงถึงจะได้ลบสอง ทีนี้ สังเกตว่าตรงนี้เป็นเลข สอง สอง คูณอะไรได้ลบสอง นักเรียน สอง คูณกับลบหนึ่ง ใช่ไหม สอง คูณกับลบหนึ่ง ถึงจะได้ลบสอง แต่ทีเนี้ยข้างล่างอ่ะมันต้องใส่ส่วนสามด้วย ก็แปลว่าเจ้าตัวเลขตรงเนี้ยจะต้องเป็นตัวเลขที่พอเอาสามไปตัดแล้วมันจะเหลือลบหนึ่ง เพราะว่าพอเหลือลบหนึ่งแล้วมันจะไปคูณกับสอง ก็จะได้ลบสองพอดี โอเคไหมคะ สามไปตัดอะไรแล้วเหลือลบหนึ่ง สามก็ต้องไปตัดกับ อ้าว ลบหมดเลย อ่ะ สามก็ต้องไปตัดกับลบสาม ถูกไหมอ่า พอไปตัดกันปุ๊บ ตรงนี้เหลือลบหนึ่ง สองคูณลบหนึ่งก็จะได้ลบสองพอดี เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่า y มีค่าเท่ากับลบสามค่ะ y เป็นลบสามถึงจะทำให้ฝั่งเนี้ยมีคำตอบเท่ากับลบสองนะ ก็สรุปคำตอบได้เลย เพราะฉะนั้น y เท่ากับลบสาม ข้อที่แปดค่ะ z ยกกำลังสามเท่ากับลบหนึ่งพัน อ่ะ ข้อนี้ไม่ยากเลย เพราะว่าเราเห็นว่ามีศูนย์สามตัวใช่ไหมคะ ศูนย์สามตัวก็เกิดจากสิบคูณกันสามตัว เพราะฉะนั้นเนื่องจากว่าสิบยกกำลังสามเนี่ยได้ หนึ่งพัน แต่อันนี้มีติดลบเห็นไหม ก็ต้องใส่ลบเข้าไปด้วยแบบนี้ ก็สรุปได้เลยว่า z มีค่าเท่ากับลบสิบนะคะ เพราะฉะนั้น z เท่ากับลบสิบค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่เก้า ห้า เอ็กซ์ กำลังสองเท่ากับ ยี่สิ สิบ อันนี้ก็คือ ห้า คูณกับอะไรยกกำลังสองได้ ยี่สิบ เราก็ต้องมาคิดก่อนว่า ห้า คูณอะไรได้ ยี่สิบ ปรากฏว่า ห้า คูณกับ สี่ ได้ ยี่สิบ ถูกไหม ห้า คูณกับ สี่ ได้ ยี่สิบ แปลว่าก้อน x ยกกำลังสองเนี่ยต้องมีค่าเท่ากับ สี่ นักเรียนก็มานั่งคิดดูว่า เอ๊ะ อะไรนะ ยกกำลังสองแล้วได้ สี่ ปรากฏว่ามันคือ สอง ยกกำลังสอง ใช่ไหม เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ก็กลายเป็น ห้า คูณกับ สอง ยกกำลังสอง จึงจะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ แปลว่า x ต้องมีค่าเท่ากับเลข สอง นะคะ ถึงจะทำให้คำตอบเป็น ยี่สิบ ก็ตอบเลย เพราะฉะนั้น x ต้องเท่ากับ สอง เท่านั้น ต่อไปข้อ สิบ ค่ะ m บวก สาม เท่ากับ m เออ อะไรเอ่ยบวกกับ สาม แล้วได้เท่ากับตัวเอง อะไรเอ่ยบวก สาม แล้วได้เท่ากับตัวเอง นักเรียนลองนึกดูนะ สมมุติเราให้ m เป็น หนึ่ง หนึ่ง บวก สาม ก็ได้ สี่ คือพอบวกไปแล้วอ่ะนักเรียน ตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยมันจะต้องเท่ากัน นึกออกไหม พอบวก สาม ไปแล้ว สมมุติเราให้ m เป็น หนึ่ง อ่ะ ตรงนี้เป็น หนึ่ง ตรงนี้มันก็ต้องได้ หนึ่ง ด้วย แต่ว่าตรงนี้มันไม่ได้ หนึ่ง ตรงนี้มันต้องได้ สี่ เพราะ หนึ่ง บวก สาม ได้ สี่ เห็นปะ หรือต่อให้ m เป็น ศูนย์ ศูนย์ บวก สาม อ้าว ก็ได้ สาม ไม่เห็นได้ ศูนย์ เลย ถ้าจะให้เหมือนกับโจทย์ก็คือตัวนี้กับตัวนี้ต้องเท่ากัน เห็นไหม ตัวนี้กับตัวนี้ต้องเท่ากัน แต่มันไม่เท่า มีอะไรบ้างที่พอแทนค่าไปแล้วมันได้ ลองลบสามไหม ลบสามบวกสาม ได้ศูนย์ อ้าว ก็ไม่เห็นเท่ากันเลย เห็นไหมคะ ตรงนี้เป็นลบสาม ความจริงตรงนี้ต้องเป็นลบสามด้วย แต่มันดันกลายเป็นศูนย์ เห็นไหม เพราะฉะนั้นข้อสิบเป็นไปไม่ได้ค่ะ ข้อสิบเป็นไปไม่ได้ ไม่มีอะไรเลยที่บวกสามแล้วยังคงเท่ากับตัวเอง เพราะนักเรียนคิดถึงความเป็นจริง ไม่ว่าใครก็ตามบวกขึ้นไปสาม คำตอบมันก็ต้องเพิ่มขึ้นไปอีกสาม ใช่ไหม ไม่มีทางที่คำตอบจะยังคงย่ำอยู่กับที่แล้วเท่ากับตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อสิบเนี่ยค่ะ เป็นสมการที่ไม่มีคำตอบค่ะ อืม นักเรียนสังเกตว่าแต่ละข้อสมการมีคำตอบ มีคำตอบ มีคำตอบหมดเลยนะ ข้อนี้เป็นข้อที่ไม่มีคำตอบค่ะ การที่เป็นสมการเนี่ย มันอาจจะมีคำตอบหรือไม่มีคำตอบก็ได้นะคะ นักเรียน ไม่จำเป็นจะต้องมีคำตอบเสมอไปนะคะ และคำตอบก็ไม่จำเป็นจะต้องมีตัวเดียวด้วย คำตอบมีสองตัวก็ได้ อ้อ ข้อเก้าครูลืม ย้อนกลับมาที่ข้อเก้านิดนึง นอกจากลบสอง นอกจากสองยกกำลังสองได้สี่แล้วเนี่ย ลบสองยกกำลังสองก็ได้สี่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น x เท่ากับทั้งสองและลบสองเลยค่ะ ต้องตอบสองตัวนะข้อนี้ อ่ะ เห็นไหม สมการบางสมการก็มีคำตอบเดียว บางสมการก็มีสองคำตอบนะคะ บางสมการก็ไม่มีคำตอบ อ่ะ ลองมาดูข้อสิบเอ็ดกัน R กำลังสองเท่ากับหนึ่งส่วนหนึ่งร้อย อะไรเอ่ยยกกำลังสองแล้วได้หนึ่งส่วนหนึ่งร้อย ตรงนี้มันเป็นเศษส่วน ก็แปลว่าฝั่งนี้ต้องเป็นเศษส่วนเหมือนกัน ถูกไหมคะ อ่ะ หนึ่งส่วนหนึ่งร้อยก็คือ อะไรเอ่ยยกกำลังสองแล้วได้หนึ่งร้อยนักเรียน สิบ ถูกไหม แต่ว่า สิบ มันต้องอยู่ข้างล่าง แล้วก็ข้างบนเป็นหนึ่ง แปลว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นหนึ่ง หนึ่งส่วนสิบทั้งหมดกำลังสองอะค่ะ เท่ากับหนึ่งส่วนหนึ่งร้อย ข้อนี้ไม่ยาก เพราะฉะนั้นตัว r มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสิบไปเลยนะคะ ก็สรุปคำตอบไปเลย r เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสิบ ติดลบได้ไหมอะ ได้นะ เราเอา เราลองเอาลบหนึ่งส่วนสิบมายกกำลังสองก็ได้หนึ่งส่วนหนึ่งร้อยเหมือนกัน เพราะว่า ตัวที่เป็นลบยกกำลังสองอ่ะ จะได้คำตอบเป็นบวก เพราะว่าการยกกำลังสองคือการคูณกันซ้ำกันสองตัวใช่ไหม ลบคูณลบก็ออกมาได้บวกนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็มีสองตัวอีกแล้ว นักเรียนสังเกตข้อไหนที่มันเป็นกำลังสองอ่ะ คำตอบมันมักจะมีสองตัวนะคะ ก็ตอบหนึ่ง หนึ่งส่วนสิบกับ หนึ่งส่วนลบ ลบหนึ่งส่วนสิบนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสิบสอง ข้อสุดท้าย สาม เอ็น ลบ n เท่ากับ สอง เอ็น ลองแทนค่า n ดู สมมุติครูให้ n เป็นหนึ่ง ก็กลายเป็นสามคูณหนึ่งลบหนึ่ง ได้สองคูณหนึ่ง เท่ากันไหม ลองคิดดูก่อนนะ ฝั่งนี้ สามคูณหนึ่งได้สาม สามลบหนึ่งเหลือสอง ฝั่งนี้ได้สอง ฝั่งนี้สองคูณหนึ่ง เออ เท่า ถ้าสมมุติ n เป็น n เป็นศูนย์น่ะ สามคูณศูนย์ลบศูนย์เท่ากับสองคูณศูนย์ ถ้า n เป็นศูนย์ใช้ได้ไหม ก็ฝั่งนี้ได้ศูนย์เท่ากับศูนย์ เออ ใช้ได้ ถ้า n เป็นสองล่ะ สามคูณสองลบสองเท่ากับสอง สามคูณสองได้หก หกลบสองเหลือสี่ ฝั่งนี้ได้สี่ ฝั่งขวาล่ะ สองคูณสองได้ เออ เท่ากัน ถ้าเท่ากันหมายความว่าสมการเป็นจริง ก็คือแปลว่า n เป็นตัวนั้นได้นะคะ ต่อไปมีอะไรอีก ต่อไปนะคะ n เป็น ต่อให้ n เป็นติดลบ อ่ะ ลองดูนะ สามคูณลบหนึ่ง ลบด้วย n เป็นลบหนึ่ง เท่ากับสองคูณลบหนึ่งไหม สามคูณลบหนึ่งได้ลบสาม ลบสามลบลบตรงนี้เป็นบวก ลบสามบวกหนึ่งได้ลบสอง ลบสองคูณหนึ่งก็ได้ลบสอง เออ ก็ได้ ข้อนี้นักเรียนดูนะ n n n ตรงไหนเป็น n ต้องแทนค่าด้วยเลขเดียวกันนะ n เป็นหนึ่งได้ n เป็นศูนย์ก็ใช้ได้ n เป็นสองก็ใช้ได้ n เป็นลบหนึ่งก็ยังใช้ได้อีก ใช้ได้ในที่นี้หมายความว่ามันพอแทนค่าไปแล้วทำให้สองข้างของเครื่องหมายเท่ากับอะค่ะ มีค่าเท่ากันนะคะ สองข้างของเครื่องของเครื่องหมายเท่ากับมีค่าเท่ากัน แปลว่าข้อนี้ค่ะ n เป็นอะไรก็ได้ เป็นได้ ทุกตัวเลย เป็นจำนวนจริงได้ทุกจำนวนเลยนะคะ ข้อนี้ n เท่ากับ จำนวนจริงทุกจำนวน แปลว่า n เป็นได้เยอะมาก คำตอบมีเป็นล้านๆตัวเลย มีไม่สิ้นสุดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ที่เราทำมานะคะ เราสามารถสรุปได้ว่าคำตอบของสมการเนี่ยมีทั้งหมด สาม แบบด้วยกัน อ่ะ สาม แบบด้วยกัน อ่ะ สรุปนะ คำตอบ ของสมการ มี สาม แบบด้วยกันค่ะ แบบที่หนึ่งคือ มีคำตอบ เป็นจำนวนจำกัด ก็คือ เช่น อาจจะมีคำตอบเดียวก็ได้ มีหนึ่งคำตอบ หรืออาจจะมีสองคำตอบก็ได้ อย่างบางข้อที่สมการมันเป็นกำลังสอง เห็นไหมคะ หรืออาจจะมีสามคำตอบ สี่คำตอบก็ได้ แล้วแต่นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเน้นว่ามันเป็นสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ในเรื่องที่เราเรียนเนี่ยนะคะ สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว คำตอบ ถ้ามีคำตอบเป็นจำนวนจำกัด มันจะมีได้แค่หนึ่งคำตอบเท่านั้นค่ะ ถ้าเป็นสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวที่เราจะเรียนเนี่ยนะ ถ้าคำตอบมันเป็นจำนวนจำกัด มันจะมีได้แค่หนึ่งคำตอบ โอเคไหม ในกรณีที่สองคำตอบ สามคำตอบ นั่นไม่ใช่สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว นั่นเป็นอาจจะเป็นสมการกำลังสอง นั่นอาจจะเป็นสมการกำลังสอง หรืออาจจะเป็นสมการกำลังสาม หรืออาจจะเป็นสมการค่าสัมบูรณ์อะไรก็ได้นะ แล้วแต่ โอเคไหม ต่อไปแบบที่สองที่เราเจอ แบบที่สองที่เราเจอคือแบบข้อไหน คือแบบข้อสิบ ก็คือไม่มีคำตอบเลยค่ะ หาคำตอบไม่ได้ ไม่มีคำตอบ อืม แบบนี้นะคะ อย่างเช่น อ่ะ ยกตัวอย่างไว้หน่อย อย่างเช่น m บวกสามเท่ากับ m เนี่ยหาไม่ได้ ไม่มีตัวเลขไหนเลยที่มาแทนค่าตรงเนี้ย แล้วทำให้สมการเป็นจริง สมการเป็นจริงคือพอแทนค่าไปแล้ว สองข้างของเครื่องหมายเท่ากับอะต้องเท่ากัน แต่ทีนี้พอแทนไปแล้วเห็นปะ ข้างนี้เท่ากับเนี่ย ตัวนี้มันเท่า m เท่ากับหนึ่ง แต่ว่า m ตัวนี้เท่ากับสี่ ซึ่งมันไม่ได้ มันเป็น m เหมือนกัน มันต้องออกมาได้เลขเดียวกันสิ แต่มันใช้ไม่ได้ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นแทนไปแล้วสมการไม่เป็นจริงนะ อ่ะ หรือเราจะคิดแบบนี้ก็ได้นะ อย่างเช่น เราให้ m เป็นหนึ่ง m เป็นหนึ่ง อ่ะ ลองบวกสามไป m เป็นสอง m ตัวเนี้ยมันก็ต้องเป็นเลขสองด้วย อ่ะ ตรงนี้มีบวกสามก็บวกสามไป หรือว่าเราจะให้ m เป็นศูนย์ ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นศูนย์ เพราะว่ามันคือตัว m เหมือนกัน โอเคปะ แล้วก็บวกสามไป ทีนี้นักเรียนลองคิดข้างซ้ายกับข้างขวานะคะ การไม่มีคำตอบก็คือหมายความได้อีกอย่างหนึ่ง หมายความว่าสมการเป็นเท็จก็ได้ บางอันที่สมการเป็นเท็จอะค่ะ มันจะ มันจะไม่มีคำตอบ อ่ะ นักเรียนดูนะ หนึ่ง ข้างซ้าย หนึ่งบวกสามได้สี่ แต่ข้างขวามีค่าเท่ากับหนึ่ง สี่เท่ากับหนึ่งเป็นจริงไหม ไม่จริง สี่มันไม่ได้เท่ากับหนึ่งใช่ปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้สมการเป็นเท็จ เห็นไหมคะ หรือข้างนี้ สองบวกสามได้ห้า ห้าเท่ากับสองจริงไหม ก็ไม่จริงอีก ฝั่งนี้ ศูนย์บวกสามได้สาม สามเท่ากับศูนย์ป่ะ สามไม่ได้เท่ากับศูนย์ซะหน่อย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเท็จนะคะ เพราะฉะนั้นสมการที่ไม่มีคำตอบก็คือสมการที่เป็นเท็จ ก็คือข้างซ้ายกับข้างขวาของเครื่องหมายเท่ากับมีค่าไม่เท่ากันนั่นเอง และแบบที่สาม อ่า แบบที่สามก็คือแบบข้อสิบสองเลย คือมีคำตอบมากมายไม่จำกัด เพราะว่าคำตอบเยอะมากเป็นเลขอะไรก็ได้ ใช้คำว่ามีคำตอบมากมายไม่จำกัดค่ะ หรือใช้คำว่า มีคำตอบเป็นจำนวนจริงทุกจำนวน โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นการสรุป เอ่อ รูปแบบของคำตอบของสมการ ซึ่งมีทั้งหมด สาม แบบด้วยกันนะคะ อันนี้ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นข้อ สิบสอง นะคะ เช่น สาม เอ็น ลบ n เท่ากับ สอง เอ็น การที่มีคำตอบมากมายไม่จำกัดเนี่ย สังเกตว่าสมการจะเป็นจริงเสมอ จะเป็นสมการที่เป็นจริงเสมอนะ โอเคนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เราก็จะมาพบกับการแก้สมการ เราจะเริ่มกันตั้งแต่การแก้สมการที่เป็นพื้นฐานเบื้องต้นแบบง่ายๆสุดเลยนะคะ แล้วก็ค่อยเพิ่มเลเวลความซับซ้อนของโจทย์ไปยากขึ้นนะคะ เดี๋ยวการแก้สมการเราจะต่อในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ